สวัสดีครับ พ้อกันยามเย็นๆครับมัน ห้าโมงกว่าละสิเข้าหกโมงแลงแล้วครับ เผาใบยูคาลิปตัส แพงโกลาครับ แพงโกลายามนี้ก็เป็นจั่งซี้แหละครับนี่ปล่อยงัวเข้ามาแหลมเทะ แทะเล็มครับปล่อยงัวงัวเข้ามาแห่น ก็ได้ส่ำนี้แหละครับก็บ่ได้กินคือเก่าก็ได้เอาฟางให้เขาหาเกี่ยวหญ้าให้คือเก่านะครับ นะครับ ขายต้นยูคาลิปตัสเนี่ยมันก็ล้มให้เพิ่นตัดล้มลงมาทางพี่ทางพุ่นมันสิเอายากให้ล้มทางพี่ก็ ใบยูคาก็มาเหี่ยใส่หญ้านะครับพากันเก็บออกนะครับ บัดทีนี้พากันตัดฟืนนะครับนี่ ขนขึ้นใส่รถแล้วก็ขึ้นไปกองไว้ตรงนั้นข้างคอกงัวนี่ครับหน้าคอกงัวนี่ นะครับ พากันตัดนะครับ แต่ก็มันก็ล้มลงนี่แหละฮะล้มลงนี่ ต้นพวกนี้แล้วก็กวาดออก หม้องนี้ท่านปลูกต้น ปลูกหญ้าครับนี่ เดี๋ยว เอาออกวันนี้ก็ น้ำคลองก็มาแล้วนะครับน้ำคลองก็มาแล้ว ถึงนั้นก็เป็นคลองนะครับคลองชลประทานนะครับเนาะ น้ำคลองก็มาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยว สิปล่อยลงมาใส่สาไว้รักษา เรา เราเอาสูบน้ำขึ้นมาใส่หญ้านะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าพร้อมหม้องใดที่ท่านปลูกนะครับ มองนู่นมองต้นไผ่ไว้ก็สิปลูกนะครับปลูกหญ้าคือกันฮะ พากันตัดฟืนครับ น้ำก็บกลงไปหลายแล้วครับสูบให้งัวพร้อมนะครับ สูบให้หญ้าพร้อมนะครับ เดี๋ยวน้ำคลองเข้ามาแล้วเดี๋ยวปล่อยน้ำคลอง ลงไปเติมไว้นะครับ นะฮะก็ตัด ขาย จากต้นแล้วครับหลายอยู่ต้นผุนพร้อมต้นใหญ่ผุนพร้อมนะครับ มังสี่มังสี่นี่ก็ซุ้มกลางนี่ก็ขายไปก่อนละ ต่อแรกเลยครับนี่ตัดออกต่อแรกเลย ปลูกกับมือเองผม นะครับ ปลูกแล้วแล้ว หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวมาปลูกต้นนี้เสริมกันฮะต้นสุดท้ายก็เลยหน่อยก็โม นะหลายปีแล้วครับสิบกว่าปีละนะครับ สิบปีสิบเอ็ดปีแล้วครับ ต้นยูคานะ ไปตัดออกแล้วก็ สิขนขึ้นไปเบิดแล้วครับ นี่ครับ น้ำบกลงไปหลายละ เดี๋ยวปล่อยน้ำลงมาเติมไว้นะครับ ปลาตะเก้านี่หนองนี่หนองเก้านี่หลายหลายเด้ครับนี่ ป่านนี้มันก็อยู่บืนลงมาหนองนี้ไปแล้วล่ะ เฮ้ยนี่ครับ งัวเก่าเขาคอกแล้วครับอู้ มาวอน งัวเก่าเขาคอกแล้วครับเนี่ย เขาตั้งบ่ายบ่ายสามหมดแล้วครับ โอ้มีหญ้ากิน แล้วแมงก็ตอมมันพร้อมนะครับแมงแมงวันแล้วก็ อันแมงมีตอมมันพร้อมก็แล้วเขาไปซะ นะครับมันไปกินหญ้าในกินฟางในคอกเอานะครับ กางมุ้งไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ของลุงครับนี่ ทางพุ่นกับต้นยูคาของลุงครับ ปลูกไว้ รถดินก็แล่นแบบมือวันนี้ครับเนี่ยทั้งหกล้อทั้งสิบล้อเอา เอาละครับ เดี๋ยวผมไปเอาขนฟืนขึ้นรถก่อนครับ อันสิว่าแล้วนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ